เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ยรู้ดีนักรู้ดีนักฉลาดนักเหรอ เสร็จพี่ นี่ไง โห รวยครับไอตัวนี้ฉลาดมาก
น้องเมียพูดผิดหูก็เราก็พูดเพราะนะทำเมียไม่ได้ผิดหูไม่ได้อะโอ้โห
โอ้โหขึ้นเลยเจ้า
ขึ้น
มึงก็ทำเองดิ น้องเมียเดี๋ยวไปทำให้
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆฝากติดตาม แฟนเพจหน่อยนะครับกานชาวนาพาSeed x.1 นะครับขอบคุณครับผม ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ลุยงานครับ3คันเพื่อนๆมาเก็บงานครับนู่นจ่าบอมมาครับวันนี้นู่นพี่โอครับคันนี้ตะลือครับผม แล้วก็เดี๋ยวเก็บงานตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกเจ้านึงนะครับ ไปเลย ลากเข้ามาเลยเพื่อนต้นไม้เอาโค่นแล้วไงมาได้แค่ตรงนี้ทางพอดีครับทางฟิตทางเล็กมากดูดิ พอดีเลยแล้วก็ ไม่อยากเสี่ยงลากเข้าไปเอาแค่ตรงที่มันชัวร์ๆครับ ถ้ารู้สึกว่า50-50นี่ไม่เอาลงเดินดีกว่า โอเคครับ ไปครับเจอกันหน้างานฮะ แหมจอดนานไปหน่อย รถตะลือ โอเค ข้าวเป็นข้าวกขอซี่หนึ่งพวงนะครับ ตะลือเลยเข้ามาแล้วนี่หมูที่เลอจอดกลางนาเลย พี่โอเก็บข้างคนาอยู่ครับนู่นทีมงานพี่ท็อปฮะเกี่ยวประชันกันอีกแล้วด้านข้างนี่นะครับ นู่นจ่าบอมลงไปกลางคนาด้านล่างนะครับ พี่โอเก็บข้างคนาให้เขาหน่อย โอเคแจ๋วเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> ไปครับมาตะลือกลางอุ้มก่อน ข้าวดีนะครับกขอ41พวง วันนี้ไม่รู้ราคาจะยังไงนะเดี๋ยวรอฟังเลยครับผม ดูไหลเพื่อนปุ๊บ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 เลยครับ จ่าบอมมาก่อนพวกนะครับผมมาส่งจ่าบอมก่อนแล้วกลับไปรับนลือ พี่โอมากับตะหลงนะครับ ข้าวดี ไปดิ
ไปสิ
โอ้โหกินแรงเขาเนี่ย
ไปอยู่หรอกไม่จอดอยู่
เขาเกี่ยวกันครึ่งอุ้มคอดอุ้มก็จะโผล่อยู่แล้ว
ให้เขาก่อน
มาก็ทีหลังเนี่ย
กลับมาทีหลังดังกว่า
<laughs> มาทีหลังได้กว่า เอาสับไปอุ๊บเฮ้ยเป็นยังไง อะไรอะไรมองไปเลย จอดนานเงื้องัก อ๋อละอองครับ นี่ครับคนนี้โผล่แล้วนะฮะ โอ้ตะลือมาแล้ว มาถอยหลังลงนะโอ้ถอยหลังลงเลยครับกลัวกินขี้ดิน ฮะ อย่าง ใส่แต่พานเทข้าวมั้ง อ๋อเราเขาใส่แต่พานเทข้าวกัน อ๋อตะลือ สายพาน ไม่มีมา โอ้แลกสายพานกันไงนะ <laughs> โอเคครับตอนนี้อุ้มสองเนี่ย เทกันไปแล้ว แล้วก็จะไปลุยกันต่อ ล้มฮะ ฟูฟ้าครับตอนนี้ เหมือนจะเป็นพวกเชื้อรา ใบผุหมดเลยครับ แต่ข้าวก็ไหลดีนะ ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคเพื่อนพี่โอบอกหมีหนูนะครับตอนนี้ผมลงจากรถจ่าบอมมาแล้วนะครับผม อยากตีหนูครับ <laughs> นี่อาวุธพร้อมฮะ มาเลยมาเลย ไปงูนไปแล้วเหรอ โอ้ไม่เอาไม่อยากลุยข้าวเขา เดี๋ยวเรา อ้อมไปดูทางนู้นนะครับเพราะว่าพี่โอบอกอยู่โซนนู้น รอดูครับรอดูครับ เฮ้ย แทงน้อยแทงน้อย อยู่อย่างนี้เหรอใส่นี่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้ง อ้าว ผิดที่ครับ ครับรอรู้เลยดีฮะไม่รู้ว่าล้างออกมาหรือเปล่า เฮ้ยน้องน้อง เป๊ะเป๊ะเป๊ะวัยรุ่น เด้ โอ้ย ได้ตัวครับ นี่ แจ๋วเลย เอาโอเคครับโยเต็มแล้วอุ้มที่3วันนี้เมื่อกี้นี้เขาใส่สาย control มาใส่สลักกิ๊บผิดเอาสลักเข้าไปอยู่ข้างในก็ไปขัดกับปั๊มเดินขัด เลยจอดถอดไปเมื่อกี้นี้แต่ตะหลงเดินลงไปแล้ว เขาร้อยเข้าไปอย่างนี้ไงแทงข้างนอกไปจริงต้องแทงออกมาอย่างนี้แล้วก็ล็อกข้างนอก ด้านในสั้นๆคราวนี้พอแทงข้างนอกเข้าไปข้างในครับ เหมือนโผล่ไปข้างในเยอะคราวนี้เดินขัดเลย อ่ะโอเคครับเทข้าวก่อน โอเคครับเดี๋ยวจะบอมขึ้นมาเกี่ยวนี้เพราะว่าทางลื่นขึ้นไม่ได้ หาทางขึ้นก่อน6 ล้อ ทางแคบไงเราใส่ไป3อุ้มแล้วเดี๋ยวอีกอุ้มนึงต้องไปใส่ที่แข็งๆครับเสี่ยงครับอันตราย เกิดไปพลาดขึ้นมาไม่คุ้มฮะ จะบอมหาทางขึ้นก่อน มาครับยังไงครับ เนี่ยขึ้นได้น่าจะได้ นะถ้าพื้นล่างไม่ลงโอ้ไม่ได้ครับ ได้ไหม
ไม่ลง
เออได้ไม่โลมเห็นน้ำท่าด้อยนึกว่าจะโลม
ถ้าลงไม่ขึ้นไม่ได้
ใช่ฟรีเนาะ โอเค โอเคครับเทเสร็จฮะ3อุ้มครับผม ลุงน้อยแกน่าจะเอาไป4อุ้มเลยฮะ โอเคทางบีบไงทางบังคับยิ่งถอดยิ่งไปยิ่งเล็กยิ่งไปยิ่งเล็กเนี่ยติดล้อในหน่อยเดียวนะ เอ้ย โอ้โห โอ้แข็งครับ สบายสบายฮะ โอเคครับมาแล้วครับอุ้มที่4ครับผม โอเค เนี่ยเป็นแปลงที่เราเกี่ยวข้ามมาแล้วนะนี่เกี่ยวไปซี่หนึ่งแล้ว ครั้งที่แล้วได้ราคา 7,100 ครับแต่ครั้งนี้ ไม่แน่ใจนะฮะ จำมาหุยเขาเจอหนูกันแน่เลยนะใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยไปดักตี นะครับเที่ยวแรกครับ เดี๋ยวเราฟังราคาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไปดักตีหนูดีกว่าเพื่อนไป ครับบิดมันจะไหวครับ หนูต้องเป็นของเรา อุ้ย <laughs> สะเทือนครับ สุดท้ายแล้วซ้ายสุดนะครับ เนี่ยเมื่อนใช่ดูเนี่ยข้าวแบบนี้เนี่ย ข้าวเบานะครับเป็นเชื้อราเป็นว่าข้าวอย่างเงี้ย เจ๊งนะ ไม่แก่งหรอกครับเนี่ย เพราะว่าใบธงอ่ะไม่สะอาดซะแล้วอ่ะใบธงคือใบปรุงอาหารนะครับ ลองไปหาข้อมูลอ่านดูเลยผมทำนาผมก็ศึกษาอ่านดูนะ จริงๆใบสุดท้ายอ่ะใบธงอ่ะคือใบที่ปรุงอาหารของข้าวจะเต่งไม่เต่งอ่ะอยู่ที่ใบนี้ครับ ที่ผมอ่านมานะ แล้วอย่างเงี้ยก็สังเกตดูดิเนี่ยข้าวที่เป็นเชื้อราแบบนี้นะ ไม่แก่งฮะข้าวครับ เพราะ ลองดูเหอะ แต่ผมว่าจริงอ่ะ นี่เป็นไงฮะแจ๋วอ่ะพี่โอแจ๋ว <laughs> โหดวะล่ะเลี้ยวซะเสร็จพาตู้กระเด็นเลย โอ้ขาด ฮะ นี่เกี่ยวถึงกับเลยพาตู้ขาดเลยเหรอเนี่ย ไอเราก็นึกว่าหลุด อย่างนี้ก็เหลือ3 เส้นนะดิ <laughs> เอาหนักซะจริงๆเอา ยังได้อยู่ครับเป็นไร เพราะรอบตู้ลอยไปแล้ว โอ้แต่พานเดฟเลยแล้วเด้งยัง บิดด้วยโอ้บิดไปเส้นหนึ่งเหลือ2 เส้น รอดูครับรอตีหนูกันฮะ เกี่ยวข้างนี้ก่อนนะลูกเกี่ยวข้างนี้ก่อน หนูโดดข้ามมาเข้าข้างนี้ครับ เกี่ยววนงี้ก่อนวนงี้ก่อน อุ้ยโอ้โหเละ ยังไม่ออกครับเดี๋ยวรอดักมาดูฮะ ออกไหมเอ่ย อ้าว หายจ้อยฮะ ไม่เห็นมีวิ่งเลยอ่ะ อ้าวโผล่แล้วนะครับ อ้าวหาย อ้าวหายเฉยเลย อะไรครับเนี่ย ไม่มีครับลักออกฉลาดมาก เรียบร้อยครับ โป๊ะ ได้แล้วครับ ตัวน้อย เดี๋ยวเพื่อนใส่งานแล้วนะฮะ มามีหรือเปล่า รอชมครับผม ตะลือโพพี่โอปิมปิม อากาศร้อนมากเลยเพื่อนดูดิ โอ้เหงื่อแฟะเลยครับ เฮ้ย ไอ้น้องโดนพี่เลยครับโดนพี่เลยครับ เมื่อกี้เพื่อนกล้องร้อนตัด อย่างนี้นะฮะพอร้อนมากก็ตัดเลย ได้มานะครับที่ตะลือออกมาจากรถตะลือเมื่อกี้นี้ที่ตีเป๊ะแล้วก็ได้มาโอ้ไป รวยจัด จุกรู ไปครับรวยบนอันนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ เลย โอ้ย มีป่ะอันนี้มีป่ะ โอ้แจ๋วเลย วันนี้เจอเส้นอีกแล้วครับ รอดูครับรอดูครับรอชมครับ ไปไหนแล้วล่ะ
เข้ามาข้างในน่ะ
เข้ามาในนี้เหรอ ลักออกเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวบอมตัดหัวเลย แทงแล้วบอม เสร็จพี่นะจ๊ะ อยู่ในนี้อยู่ในนี้ โทรศัพท์อย่าร้อนนะจ๊ะกล้องอย่าร้อนนะจ๊ะ ช็อตสำคัญ ตั้งท่าฮะย่อ เป็นไงไหมอยู่ไงไหม เอาแวก ดูงี้ด้วยครับ เร็วๆวัยรุ่นเร็วๆ ย่อครับย่อฮะ นักเทนนิสย่อทรงนักเทนนิสครับ เอ้า เฮ้ยไปไงเอ้า เฮ้ยเฮ้ยบอมกินฟางนี่ดิ หายไปไหนวะ ดีแล้วดีแล้ว เออไอ้น้องไอ้น้องเอ้ย ไหนวะบอมอยู่ในนี้วะ ไหนวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มุดเหรอ มุดว่ะ เฮ้ยไปไวจังไงตัวนี้ ไหนเฮ้ยเฮ้ยเข้าป่า เอ้ยรู้ดีนักรู้ดีนักฉลาดนักเหรอ เสร็จพี่ นี่ไง โห รวยครับไอตัวนี้ฉลาดมาก ก็โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวจอดรอรถเข้าเม็ดก่อนนะครับ นี่ เต็มสองคัน จ่าบอมก็เต็มแล้วครับโหตุงๆแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปพักเหนื่อยก่อน ไม่รู้จะมีหนูอีกหรือเปล่านะฮะแต่มาตีหนูมันมากครับวันนี้
น้องเมียพูดผิดหูก็เราก็พูดเพราะนะทำเมียไม่ได้ผิดหูไม่ได้อ่ะโอ้โห
โอ้โหขึ้นเลยเจ้า
ขึ้น
มึงก็ทำเองดิ น้องเมียเดี๋ยวไปทำให้
เดี๋ยวพี่รอพี่แป๊บนึง
น้องเมียพูดผิดหูไม่เป็นไร
พี่เมียบอก มึงไม่ทำเองเล่า มึงรออะไรกูล่ะ ดุดุ
เรื่องแค่นี้ก็ต้องถึงกู
จับใจ
อัดอั้นอัดอั้นอัดอั้นตันใจ
ระบายซะให้หมดนะ
นี่แล้วเลยถ่ายไปให้เมียดู
ถ่ายไว้ ไอ้ใหญ่เปิด
เอ้ย อย่าสดไปนะ
เมื่อกี้ยังเก๋าอยู่เลย
ไปที่อื่น
นี่ระดับเสือโหยกลัวอะไร
นี่เสียท่าแล้วเนี่ยนะ
ส่งไปเลยส่งไปเลย
ท่าเขาไปแล้วเนี่ย
ถ่ายไปแล้ว
ทั่วประเทศอ่ะ
หายเลยเราเสียท่าเขาไปแล้วพี่
สวยเลย
เรียบร้อย
เสื้อเหลือง
เดี๋ยวลงในช่องเลยให้เขารู้ให้หมด
ลบเลย3 ขวดไป
ไอ้อ้วนบอกให้6 ขวดนั่น
เอาขวดก็หก
มูลแล้วเนี่ยประมูลลบ
เริ่มประมูลกันใหญ่ละ ต้องไปล้าง
ก็โอเคครับเพื่อนๆ600มาแล้วนะฮะหลังจากที่กินข้าวกินปลาคุยกันเล่นหยอกล้อเล่นเนี่ยฮะมนต์เสน่ห์ ของชาวบ้านฮะ วิถีชนบทครับ คุยกันเฮ่เฮ่อะไรเงี้ยก็ดีนะสนุกดีมีความสุขดีหยอกล้อกัน <laughs> แซวตะลือเรื่องน้องเมีย คุยกันฮ่าฮ่า โอเคครับเทไปก่อนเต็มหมดสามคันสามอุ้มนะฮะเหลืออีกก็ ไม่น่าจะถึงอุ้มนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะมีหนูอีกหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับคือ หนูแผงที่เราได้3ตัวนี่ก็ลูกน่าจะลูกชายเขา ราคา 7,200 ครับลุงน้อยบอกไปแล้วเมื่อกี้ที่ถามแกเมื่อกี้แกบอก 7,200 นี่ถือว่าราคาก็โอเคอยู่ในเกณฑ์นี้แหละ ก็โอเคครับเทเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้เราลงเกี่ยวต่อ นะข้าวเริ่มไหลครับ โอ้ไหลดีครับผม คราวนี้สุกเร็วครับ ตอนนั้นวันนั้นมาเกี่ยวเขาบอกว่า90เท่าไหร่นี่แหละไม่ถึง100วันครับนี่มาเกี่ยววันนี้ก็ยังไม่ถึง100วันนะเนี่ย ทีหนึ่งพวงครับแต่ปกติอ่ะเขาจะเกี่ยวอยู่ที่100วันขึ้นครับถึง103วัน103วันก็เหลืองๆสวยๆแต่อันนี้เขา เกี่ยวได้ก่อน น่าจะเป็นที่ว่าจังหวะและโอกาสนะครับ และอากาศ มีเปล่า ไม่มี โอ้ ข้าว50 ถังสบายๆแล้วครับ โอ้ดูไหลอ่ะ โอ้ปับปับปับเลยครับเพื่อนๆ เอานะพี่โอเท จะเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีเลยเนาะ ไม่มีครับ เดี๋ยวรอดูอันนู้นร้อยสุดท้าย งานสุดท้ายครับ เดี๋ยว ไม่มีครับไม่มีเลย เดี๋ยวไม่เห็นวิ่งเลยฮะ เลยไปเทแล้วฮะ เที่ยวนี้ก็น่ากลัว8 เกียร์อีกนะแล้วเลยก็ต้องได้เป็นเกวียนเพราะว่าเกี่ยวพอๆจ่าบอม ก็หวดไปเกียร์กว่า <laughs> ดูดิ ก็ไหลขนาดนี้ครับ โอ้โห ดีจริงๆครับ ไปเดี๋ยวก็ไปเทข้าวกันนะฮะ นี่ครับเพื่อนโอ้ข้าวสวยกิ๊กเลยครับ วันนี้แดดดีร้อนมากโอ้8 เกียร์สบายๆครับ ถ้าขนาดนี้แล้วนะ ไม่เหลือ ไปครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยครับผม ไป ก็ถือว่าพอได้ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับผม โอเคครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมผมเสมอมานะฮะ แล้วก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามกานชาวนาพาSeed x.1 แฟนเพจด้วยนะครับ ที่ Facebook ก็ลงคลิป ให้ดูทั้งสองด้านเลยครับ เดี๋ยวจะทยอยลงให้ดูครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ